รำคาญรำคาญไหมรำคาญฉากอะ ผมรำคาญฉากมากเลยนะเอาจริง มันแยกไม่ออกอะไอระหว่างเงากระพริบหรือว่าศัตรูโผล่มามันมันงงไง โอเคตอนนี้เริ่มเริ่มสะดุดแล้วนะครับ เริ่มมีอาการกระตุกแล้ว แต่โดยรวมก็ยังลื่นอยู่ครับก็ยังเล่นได้อยู่ เรียบร้อย ตัวหนึ่ง หัวเออ reload ผมตกใจเงาอ่ะตกใจฉากกระพริบเนี่ย เจอละ ก้มต่ำเหรอยังไม่ตายยังไม่ตาย ซ้ำซ้ำมาติดอะไรวะเนี่ยโอ้ ซ้ำกันอ่า reload อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห reload พอดีครับ จังหวะ reload ทำไม ข้างบน ล่วงไป โอ้หนักหนักตรงนี้หนักเลย บูว่าบูว่า ฝนจะตกหรือเปล่าวะเนี่ยกลางทะเลทราย เรียบร้อยอีกหนึ่ง สวยครับ มีอีกไหม เก็บ dog tag ก่อน อุ้ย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 กระตุกกระตุก วิ่งชนมั่วไปหมดเลยมันกระตุกอะ ลากเออ สองคนสองคนสักคนหนึ่งอะสักคนหนึ่งเออยังไม่ตายคนหนึ่งล้มอะซ้ำก่อนนั่นน่ะโอ้กระตุกจัดเลยวะ เอาใหม่แก้มืออีกรอบ โอ้รำคาญฉากมากเลยครับ กระพริบหนักจริงนะเนี่ย ยังไม่มีคนเลยเหรอ ไปไหนกันหมดลองขึ้นข้างบนเนี่ย ข้างบนเป็นไง มีจุดซุ่มหรือเปล่า ข้างบนนี้ นี่มองเห็นรอบอยู่นะ อุ๊ย อุ๊ยโดนหลังหลังเข้า ฉีดยาก่อน เออฟื้นใหม่ฟื้นใหม่ ตรงไหนวะ ข้างบนเหรอวันนี้ไงนี่ไงเจอแล้วอืม เพื่อนเราขึ้นไปเติมละ ลงล่างดีกว่าครับ ไม่สนุกกับแบบเนี้ย ทางไหนวะเนี่ยเอาทางนี้ โอเค ข้างล่างมีคน หัวเออสวยตายยังซ้ำขวาขวา อุ้ยรำคาญฉาก แต่โดยรวมมันเล่นได้ครับ อาการกระตุกเริ่มมาแล้วตอนนี้โอ้ยคาท่อเรียกว่ายิงคาท่อ <laughs> กาวดักหนู มีอีกไหม สองสามสี่ <laughs> ล่วงหมดอะล่วงเป็นกอง โอ้โห โดนสวนคืนวะ ไป ข้างหน้า อ๋อโอ้โห มันลากไม่เข้าครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมลากซ้ายแล้วนะแต่ว่า มันไม่ไปด้วยอะ สโคปมันไม่ไปด้วย เต็มเต็มหัวครับ ไปกันต่อ เรียบร้อย หลบไป ผมติดนิสัยอะยิงแล้วก็ reload ยิงแล้วก็ reload อะ ข้างล่าง เออล้มล้มล้ม ไปซ้ำไปซ้ำ ข้างบนมีอีกนะ เอผ่านไปละ มุมเสามุมเสาเหรอ reload ก่อนเดี๋ยวซ้ำให้เดี๋ยวซ้ำให้เออ ลากไปโน่นต่อ ไอหมอนนั้นมันอยู่ไกลๆอ่ะมันมองเห็นแดงๆเมื่อกี้ สามเออเก็บหมดอ่ะ ระวังหลังเพื่อนโอ้ยโห สไนเหรอเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนสไนเหรอ ช่างมัน ไปกันต่อ โอ้โหกระตุกจัดเลย โอ้โหกระตุก กระตุกจัดเลยดูดูดู เอ๊ะนี่ขนาดตายเป็นศพยังสะดุดเลย ไปเพื่อนไปขวาขวาโอ้โห กูเพิ่งเกิดมาแก้กูออกแล้วเหรอ เฮ้ยรอดรอดอยู่รอดอยู่ รอดอยู่ ก็ไม่รอดไอ้ข้างบนนั่นน่ะ ซ้ำศพเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยว ไม่ไม่ใช่ฝั่งนี้เนาะ อยู่ฝั่งโน้นเนี่ยเมื่อกี้ อ้อมหลังแล้วกันเอาเอาก้มเหรอก้มเรียบร้อย เออ อาอาจจะไม่ค่อยพูดนะครับขอโทษด้วยนะครับ ผมใช้สมาธิมากเลยในการเล่นนะ เพราะงั้นผมแยกไม่ออกครับ ฉากมันเป็นปัญหาอยู่ ตอนนี้คนดูน่าจะเห็นอาการกระตุกแล้วนะครับว่ามันกระตุกหนักมากนะครับแต่มันก็ยังเล่นได้อะ อะไรเล่าอะไรเล่าจะฉีดยาเหรอฉีดยาเหรอ เฮ้ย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  เออ ยังไงเล่า ระยะประชิด ตรงนั้นใช่ปะเอาเอาอีกแล้ว อืม ดีที่เพื่อนมาช่วยไว้ กระตุกอะไม่ไม่เท่าไหร่ มันแบบ มันไม่ได้หน่วงขนาดนั้นอะแต่ไอ้บั๊กฉากเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปัญหาใหญ่เลย ยิ่งเป็นโหมดแบบนี้ด้วย เจอฉากแบบนี้เข้าไปเงิบเลย เจอเจอเจอ ยิงขา <laughs> ยิงขา ยิงขาจนตายอ่ะ ไอ้นี่ไปไหน ไปไหนครับ ใช่เพื่อนมันเปล่าวะเมื่อกี้ ตามหลังเรามา อู้ใช่จริงด้วย เดี๋ยวก่อน ทางนั้นเปล่าอ๋อไม่ใช่ อ่ากระสุนหมด ไม่รอด ไปกันต่อ อีกหนึ่งตัว เออ อ้าว ชนะ เดี๋ยวมาดูสกอร์กันนะครับ สกอร์เป็นไง Replay cam คนนี้เหรอ ใช้สี่เจ็ดเลยเหรอกระหน่ำ จะบอกนะว่าสองคนน่ะ ผลสกอร์ครับ kill ไป ยี่สิบห้า นะครับผม ตายไป เก้า ครั้งนะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เอาจริงอันดับอันดับหนึ่งก็ ยี่สิบเจ็ด ตัวเอง แหม ถ้าไม่กระตุกนะ ผมอาจจะรันวงการเลยก็ได้เนี่ย